สั่งกัมปะจะมาหานาโมอุภาสุวามะโซสะตะเกเกสะโตปิธิภาคันสมิงสุริโยปะวะภะกะโลนิสินโนสิลิสัมปันโนโซติโตมุนิปุขาโวกุมาละกัมสะโปเทโลมะ เฮสีจินตะวาทะโกโตไมหังวะทะเนนิจะปะติทาสิคุนาการุปนนอังคุลิมาโลจะอุป,ปาลีนัทะสีวะลีเทลาปัจจะอิเมอิเมชะตาณลาเตติลากามะมะเ,สเสซเซซาสิติ มหาเทลาวิชิตาชิณสาวกาเอตาสิตามหาเทลาชิตวันโตชิโนละสาละชะลันตาสีละเตเชนะอังคุเคสุสัมติตาละตะนังปุละโตอาติ ทักขิเนเมตสุตะกังทัสชังคังปัชโตอาคิวาเมคังคุลิมากะสังคันทะโมละปะติตันจะอารีนาปิยะสุตะกังอากาเซทะสะอากาเซทะชะทนะนังอาสิ เซสาปากาละสันทิตาชินา,นานานาวะละสังยุตาสตับปากาละลังกตาวาตาปิตาทิสันชาตาพาหิละนันตุปัตถวาอะเซสาวินะยังยันติอะนัน ชินาตชาสาวะสะโตเมสกิเจนะสัทาสัมพุทธาปัญชะเกเล <c oughs> ชินาปัญชะละมัตชะมันนัดหิวิหะลันตังมะหิตาเลสัทาปาเลตุมุกสัพเพเตมะ หาปุริสาสะโสะพสภาอิเจวมันโตสุขุโตสุลโคชินานุพาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุพาเวนะชิตาลิสังโคสังขานุภาเวนะชิตะลาชิตะลาโยสัมธรรมสัตธรรมมานุพาเว ภาวะปาลิตโตจะลามิชินาปัญชะเลติสิบสี่บทสวดพาหุมหาการพาหุสหันสะมะพิกนิมิตะสาวุทันตังคลีเมทะลังอธิตะโคละสะเนณมาลังธานา ธรรมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสา,าวันตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกะมะพิยุนิตะสัมผัสลัตติงโคนลมปะนาสะวากามังขะมะทะทะยักขังคันตีสุทันตะวิทินาชิตวามุนินโท จันเตชะสาพระวันตุเตชยมังคลานินาคาคีลิงขะชะวะังอติมันตะภูทงังตะภูติงทาวันขิจังกะมะสะนีวะสุทาลุนันตังเมตัมพุธเซกากะวิทีนาชินตวามุนินโท ตันเตชะสาพระวัตุเตชายามังคลานิอุขิตละลข,ขะฆะมนิขะมะติหัตสุทาลุนันตังทาวันติโยชะนะปัทังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังะตะมูชิตะโนชิตวามุนินโท ตันเตชัสสาพวันตุเตชยมังคลานิกันตะวานะกันทะมุทะลังอีวะคัมภินิยาจินย,ยะทุขทะวะนังชากายะมันเนสั้นเตนะโซสวิินาชิตวามุนินโทตันเตชัสสาพวันตุเตชยมังคลานิสัจจัง วิหายะมะติสัจจะก,กะวาทะเกตุงวาทาพิโลปปิตะมะนังอติพันธะููตังปัญญาปฏีปะชะลีโตชิตะวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตชะมังคลานินันโทปะนันทะพุช่างคังวิูุทังธรรมะหิทัง ุเตนะเถระภุชเคนะทะมาปะยันโตทิทูป,ปะเทสะทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพะวานนุเตชะยมังคาลานิทุกขาหะทิทิภุชเคนะสุทันทะทันทงังพมหะมังวิสุทิชูติมิทิภกา พิธานังยานาคเทนะวิทนาชิตตาบามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตชะยมังคลานิเอตาปิพุทธาชายะมังคฆะอันทะคาธาโยวาจานูทินทิเนสะละเตมัน,ม,นมะตันทีอิตาวานะเนวะวิธานิปะ จุปัฏวานิโมคังโมคังโมคะโมกะคงสุขังอธิคเมยะเนนโลสะปัญโยมหากาลุนิโลโกนาโทอิตายะสัมผะปานิยัง ปุเรตวาปาละมีสัภาปันตาสัมโพธิมุตตานังอิเอเตนะสัจจวัชเชนะหุนตุเตชะยมัง้าลังชะยันโตโพธิยามูลเลตั้งกายยานังนันทิควันตะนนเอวังตะวังวิชะยโยโหสติ ชยันสุชยมังฆะลังเลอะปราชิตะปันลังเกซีเซปะวิโป้าเลอะพิเซเกสัพพะพุทธานังขะอันคาปันโตปะโมทติสุนักขังตังสุมังฆาลังสุปพาตังสุหุิโตสุโคโนสุ ม,มุโตจะสุยิทังพระลัมจาริสุปัททคีนังิกายากรรม,มังวาจากรรม,มังปะัททะคีนังปะัททะคีนังมโนกรรม,มังปะัททะคีทีเตปะัททะคีนาปะัททะคีนิปะัททะคีนานิกรรมตวานะ ละพันตันเทปัทคีเนพระวัตตุสัพพระมังฆลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัพพระพุทธานุภาเวนะสวทีพระวันตุเตพระวันตุสัพพระมังฆลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัพพระธรรมานุภาเวนะสตทีพระวันตุเตพระวัตตุสัพพระมังฆลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัพพะทัังคังนุภาเวนะสวทีพระวันตุเต ปฏินาธานาคาถายาเววตาสันติวะหาวะละสิณีปูเทคะเลโพธิคะเลตะหิตะหิตาธรรมทานาีนะพระวันตุปูชิตาสุนทิตะโกเตทะวิหาระมันทะเลเทลาจะมันชนา นาวกาจะพิกขโวสะซาลามิกาธานปฏิอุปปาสกาคามาจะเทสนิขามาจะอิสลาสัปานะภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาพุชปุชาเยปิจะอันคะสัมภาวาสั่งเซทะ ชาตาอัทาวปตาอปาติกานิยตินิยา,น,ยานิกังธรรมะวระังปติจเตสัพเพปิทุกขสะกะโลตุสร้างขายังทาตุจิลังสะตังธรรมโมธรมมัทธลาจะปุขาลาสร้างโค อุนตุสั่งมัดโควะอันทายะจะหิตายะจะอัมเฮหลักขตุสัพธรรมมสัพเพปิธรรมะชาริโนวุติงสัมปานุเนยามะธรรมเมอริยะปะเวทิไตปะสั่นนาอุนตุสัพเพปิ ปานิโนปุพุทธาสาสน,นเนสัมมาทาังปะเวชินโตกาเลเทโวปะวันสโตวุธิวายะสันตานังสะมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอันตะละชังนิจะลักขันติ ปุตะกงเอวัมรรมเมนะลาชาโนปะชังลักขันตุจับพระธา <c oughs> 16บทเทวาตานุสิกขาธาเทวาตาอุโยชนะคาธาทุกขปันตาจะนิทุกขาพระยมปันตาจะนิพระยาโซกัมปันตาจะนิ โซกาทุนตุสัเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพะตังปุญยะสัมปะตังสัมเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปันติโซธิยาทานังทัสทะทันตุสัทธายะสี่หลังลักขันตุสัพสพทาภาวนา ภิรตาหุนตุขันชันตุเทวตาคาตาเจสสุมังมงคลคาถาหุนตุสับสุมังฆาลังลักขันตุสับพระเทวตาสับพระพุทธานุภาเวนะโสตีหุนตุนิลันตังหุนตุสับพระมังขลังรักขันตุสับพระเทวตาสับพระธรรมานุภาเวนะโสตีหุนตุนิลันตังนิลันตลัง โหนตุสั์สุมังขลังลักขันตุสัพพระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทุททีโอนตุนิรันตลังสัพเพพุทธาอะรัะพันตานิเจเกในจะยังพลังอะระหันตาในจะเตเชีนะลักขันทันตาพันธามิสัพพสซ พเพพุทธาพระปันตาปัญเจกาในจะยังพลังอะระหันตนอระหันตาในจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาพระปัญตาปัญเจกาในจะย,ยังพลังอะระหันตาในจะเต е เชนละ,นพพพพพล,ะลักขันพันธามิสัพพโซสัพพา สัพเพ device, เพุทธาพราะปันตาปัญเจกาในจะยังพลังอระหันตาในจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาพระลันตาปัญเจกาในจะยังพลังอระหันตาในจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพ สัพเพพุทธาพระลปันตาปัญเชกาในจะยังพลังอรหันตาในจะเตเชนะรลักขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาพระลปันตาปัญเชกาในจะยังพลังอรหันตาในจะเตเชนะรลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระลปันตาปัญเชกาในจะยังพลังอรหันพันตาอรหัน อะระหันตาในจะเตเชนะหลักขังพ oui ันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระลบนตาปัญจการเนจยังพลังอะระหันพันตาอะระหันตาเนจเตเชนะหลักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระลบนตาปัญจการเนจะยังพลังอะระหันตาในจะ เตเชนะรักขังพันธามิสัพพโตขออนุภาพแห่งอัจจกะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนไตรด้วยการสาธรายายบทสวดมนตพระสูตรพระเลตปลิยะไตและ พระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดบนสาธรยายัญมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐี เปลียนไหวครูหกแบดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริยัตไตรพระปริไตจงสมสำเร็จศัก,กดิกนสน์สิทธิ์ทูกประการด้วยเถิดบุญกุศลข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดขึ้นกับการสวดมนต์เจริญสติภาวนา ขอน้อมถวายพุทธบูชาธรรมบูชาขอบุญขอพ้นบุญนี้จงส่งพุ้นส่งถึงผู้มีจิศรัทธาร่วมส่วนมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงพ้นจากพระราชภัยทางปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานขณนะชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสม บณ์พร้อมด้วยทันทัศนสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสนาธรรมฐมานเกิดปัญปญ,ญาญาณและเจริญด้วยจตุพ่พรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขาภาระด้วยเถิดขอนุโมทนาบุญกับครอบครัวเดียนยอดเศรษฐี